สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับหลายท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ power นะครับของ Bosstec นะครับ เป็นของอ่า Vortex นะครับแบรนด์ Bosstec นะครับพันห้านะครับพันห้านะครับ หนึ่ง ยู นะครับ หนึ่ง ยู นะครับ ก็เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ วันนี้นะครับ Bosstec Vortex ตัวเดียวกันนะครับ แค่คนละปีเฉยๆนะครับ ตัวเดียวกันนะครับ เข้าบริษัทเข้าอะไรได้นะครับ อันนี้ก็เดิมๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ เข้ามาหนึ่งตัวนะครับพันห้าร้อยวัตต์แท้นะครับ แล้วก็เป็นของชีวิตชิ่งนะครับของ Vortex นะครับ Vortex นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ อ่าก็หนึ่งยูนะครับขับกลางขับแหลมขับมอนิเตอร์นะครับขับเบสก็เป็นสิบห้าข้างละสองนะครับไหวนะครับ ก็ อ่าเป็นขับกลางขับแหลมขับมอนิเตอร์ขับบ้องได้หมดนะครับ สัญญาณเข้านะครับอ่าเป็น jack phone นะครับ ฝั่งละสองรูนะครับ เลือกการใช้งานได้เลยนะครับ bridge mono stereo นะครับ เลือกการใช้งานได้เลยนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็นช่อง bridge อย่างเดียวนะครับ อันนี้ซ้ายขวานะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ จะเป็นตุปุ่มสายดินนะครับ สายกาวนะครับ เอาต่อลงพื้นหรือลงอะไรต่างๆได้นะครับ อ่าอันนี้ก็สาย อาร์ ซี เอ เราทั่วไปนะครับพันห้าร้อยวัตต์แท้นะครับของ Vortex นะครับ Vortex เรานะครับ อ่าบริษัทก็จะอยู่นนทบุรีนะครับ ตัวนี้ก็เอาราคา อ่าเล้าๆนะครับ ไปใช้งานนะครับ อันนี้นะครับก็เอาแค่นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ใครไวใครได้นะครับ ใครที่ติดตามอ่าช่องทาง YouTube นะครับ หรือนะครับ อ่าทางเฟซหรือทาง YouTube ผมนะครับ ก็ใครที่เห็นไวเนาะครับ ก็รีบจัด หรือเข้าติดต่อมาได้นี้นะครับ ติดต่อเบอร์นี้นะครับ ไม่โดนโกงแน่นอนนะครับ ติดต่อเบอร์นี้ไม่โดนโกงแน่นอนนะครับ จากใจนะครับนี่ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าเฮ้ยโดนนะครับที่อื่นมานะครับ แต่ไม่กล้าโอนร้านนี้นะครับ ก็นะครับต้องลูกค้าต้องพิจารณานะครับ เพราะทางร้านผมมีตัวตนนะครับ แต่ลูกค้าไปเจอไปเจอของโจรนะครับ ไปเจอของถูกนะครับ ไปเจอของถูกนะครับ อ่า ไปเจอแล้วรีบโอนนะครับ เขาโกงนะครับ แล้วก็ไม่ไม่กล้าไม่กล้าโอนร้านผมนะครับ ลูกค้าก็ต้องควรพิจารณานะครับว่าอ่า ตามเนื้อผ้าไหมนะครับ สินค้านะครับ ถูกจริงนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีนะครับ เพราะลูกค้านะครับ เขามีเครื่องมีอะไรเขาก็ขายตามนะครับ เนื้อผ้านะครับ อันนี้นะครับจะเป็นสัญญาณเข้านะครับ สัญญาณเข้าก็คือ เราจะอ่าเร่ง volume ไฟนะครับ จะเอาแบบว่า in หรือ out ออกนะครับ ถ้า out นะครับ กดออกนะครับ เกา เอากดกดออกนะครับ จะเป็น volume ของอันนี้เราใช้งานนะครับ แต่ถ้าเรากดเข้านะครับ จะเป็นสัญญาณ in นะครับ สัญญาณ in นะครับ แจ้งสถานะนะครับ อันนี้ก็ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็สินค้าของวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือนตุลานะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบเจ็ด นะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะครับ ทำมาหนึ่งแท่นนะครับใครที่กำลังมองหานะครับพันห้าร้อยวัตต์แท้นะครับพันห้าร้อยวัตต์แท้นะครับ พันห้าร้อยวัตต์แท้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับก็ เข้ามาชมได้เลยนะครับมีแค่แท่นเดียวนะครับก่อนก่อนมาก็ โทรเข้ามาก่อนนะครับเผื่อสินค้าไปแล้วนะครับเพราะมีแค่แท่นเดียวนะครับ นะครับสภาพก็ยังสวยนะครับยัง เดิมๆนะครับเป็น Bosstec นะครับ อ่า Bosstec Vortex นะครับแบรนด์เดียวกันนะครับแต่ก่อนก็เป็น Bosstec นะครับเดี๋ยวนี้เขาก็มาเป็น Vortex นะครับก็อันนี้ก็เข้าบริษัทเข้าอะไรได้ปกตินะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเข้าบริษัทเข้าอะไรได้ปกตินะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้ก็สามารถขับสิบห้านะครับได้สองดอกนะครับ ขับสิบห้านะครับขับเบสได้สองดอกขับกลางขับแหลมขับป้องได้หมดนะครับอ่าหรือจะขับหัวจรวดนะครับได้หมดนะครับงานเครื่องไฟดนตรีได้หมดนะครับตัวนี้นะครับอ่าไม่ใช่หม้อแปลงนะครับเป็น switching นะครับน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักเบานะครับเบามากนะครับเป็น switching แล้วก็กำลังวัตต์นะครับจะเป็นกำลังวัตต์แท้นะครับ อ่ากำลังวัตต์แท้นะครับพันห้าร้อยวัตต์นะครับอ่าก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับมีแค่แท่นเดียวนะครับ แหมแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ สวยๆนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับลองฟังน้ำเสียงคร่าวๆกันดูนะครับขับกลางนะครับ นี่ครับขับกลางนะครับนะครับครับ นี่ครับตัวนี้จะเป็นของสัญญาณเข้านะครับนี่ครับอันนี้นะครับอ่าถ้าเรากดเข้านะครับสัญญาณจะวิ่งปกตินะครับเพราะเป็นสัญญาณอินเข้านะครับอ่า แต่ถ้าเรานะครับกดออกนะครับจะเป็นสัญญาณของวอลลุ่มนะครับสัญญาณออกเรานะครับ นะครับ นะครับเสียงสะอาดมากนะครับ นี่ครับ นะครับ นะครับแต่ละ channel นะครับใช้งานปกตินะครับ นี่ครับ channel A นะครับ นะครับใช้งานปกตินะครับ เสียงสะอาดนะครับ นะครับ นี่ครับเสียงสะอาดมากนะครับนี่ครับ เดี๋ยวลองอ่าสไตล์อื่นนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับ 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 เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับสนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ราคาอยู่ที่อ่าเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีแค่แท่นเดียวนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับเบอร์เบอร์โทรผมเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ เช็คเครดิตกดโอนได้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ